ถ้าเราเป็น SME รายหนึ่งที่มีหน้าร้านมีของขายแล้วเรา ทำไมเราต้องทำ online marketing ด้วย
ก็เพราะว่า จากที่ทราบดีถ้าเกิดเราทำธุรกิจอยู่เป็นออฟไลน์หรือขายผ่านหน้าร้านปกติ ปัจจุบันมันจะมีปัจจัยเสี่ยงมากมาย ตั้งแต่กำลังซื้อ มีการเหมือนกับลดลงไปเศรษฐกิจชะลอตัว หรือมีปัญหาปัจจัยทางการเมือง การเดินทางไม่สะดวก
อือฮึ
งั้นในแต่ละช่วงของปีจะพบว่ามันมี ปัจจัยลบที่ทำให้ยอดขายของเราไม่เติบโตหรือว่าอาจจะถดถอยลงไปได้ ดังนั้น ช่องทางทางด้านออนไลน์เนี่ยมันเป็นช่องทางใหม่ ซึ่งปัจจุบันมีผู้บริโภคจำนวนมากใช้กันอยู่เนี่ยสามารถที่จะ เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างแม่นยำเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการ
อืม
มาเพิ่มยอดขายเพิ่มลูกค้าโดยผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
สำหรับหลายรายนะครับคือเมื่อก่อนอาจจะเปิดหน้าร้านมา แล้วก็ทำธุรกิจมาได้ด้วยดีมาตลอดนะพอมาทำออนไลน์เนี่ยทำไปประมาณสัก 2 ปีเนี่ยธุรกิจออนไลน์อาจจะแบบเป็นธุรกิจหลักไปเลย ธุรกิจผ่านหน้าร้านอาจจะเลิกปิดร้านไปเลย
อืม
เพราะว่าขายผ่านออนไลน์ดีกว่า บางคนเวลาจะออก ขายสินค้าแต่ละงานต้องไปออกตาม market งานแสดงสินค้าต่างๆ เมื่อก่อนก็ใช้วิธีนี้ พอมาทำเว็บไซต์ปุ๊บสามารถเข้าถึงผู้ซื้อได้จากโอ้ค่อนข้างจะกว้างกว่า ก็การไปออกงานแสดงสินค้าแล้วก็ไปเปิดหน้าร้านเนี่ยบางรายก็ไม่ต้องทำเลย สามารถที่จะขยายได้บางที
อืม
3 เท่า 4 เท่าของธุรกิจนะครับ บางทีสามารถที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศได้ด้วย
อืม
แม้แค่บางคนมีสินค้าที่น่าสนใจอย่างตัวอย่างมีลูกค้าทำเกี่ยวกับพวกมาสคอตอย่างเงี้ยตัวชุดตุ๊กตาที่คนใส่อยู่ข้างในเนี่ยมาทำในเว็บไซต์เนี่ยแม้เป็นภาษาไทยบางทีชาวต่างประเทศ search เจอโดยบังเอิญเขาคิดว่าเราผลิตได้ก็ติดต่อคุยกัน สามารถส่งออกได้ด้วย
อืม
เพราะว่าพอมันมาอยู่บนออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนไทยเห็นนะครับคนทั่วโลกมีโอกาสมาเห็นได้ แล้วถ้าเกิดเรามีความพร้อมทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับทำเป็นภาษาจีนเนี่ยตลาดเรากว้างไกลมาก คนที่จะทำออนไลน์ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องเปิดใจเรียนรู้ฮะเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเรื่อยเราก็ต้องอัปเดตตัวเองว่าตอนนี้การทำเว็บไซต์ที่ดีทำยังไงนะครับ แล้วก็เวลาทำเว็บไซต์หรือทำ หน้าเว็บที่อยู่บนออนไลน์เนี่ยก็ต้องปรับตัว ตอนนี้เราต้องเน้นการทำหน้าเว็บที่รองรับ multi-screen หมายถึงว่าผู้บริโภคเวลาเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้เข้าผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือเดสก์ท็อปอีกต่อไปแล้ว
อืม
คนกลุ่มใหญ่ไปเข้าผ่านโทรศัพท์มือถือ เข้าผ่านแท็บเล็ต
สมาร์ทโฟน
เว็บที่ดีจะต้องสามารถยืดหยุ่นปรับการแสดงผลให้เหมาะสมในแต่ละอุปกรณ์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าเว็บไซต์ผ่านมือถือนะครับมันจะถูกย่อส่วนจนตัวหนังสือมันอ่านไม่ได้พออ่านไม่ได้ผู้บริโภคต้องขยายทุกครั้งเวลาคลิกอย่างเงี้ยเขาก็เกิดความรำคาญเขาก็จะออกจากเว็บไซต์เราไป อันเว็บไซต์รุ่นใหม่ก็ต้องพัฒนาให้มันเป็นรองรับ
อืม
multi-screen พอเข้าผ่านมือถือไม่ต้องขยายเลยสามารถอ่านได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการควรจะต้องปรับตัว แล้วก็เวลาเราทำเว็บไซต์หรือทำ อาจจะเป็นโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การโปรโมทไปยังกลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุดเนี่ยถือว่าสำคัญมาก คือไม่เหมือนการลงโฆษณาในสื่อทั่วไปที่คนที่เห็นอาจจะไม่ได้สนใจเลย แล้วเราต้องเสียเงินไปด้วย
อือฮึ
แต่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเวลาลงโฆษณาเนี่ยเราจะจ่ายเฉพาะคนที่สนใจเท่านั้น เพราะว่าเราจ่ายตามคนที่คลิกเข้ามางั้นคนที่คลิกก็คือคนที่สนใจ
อืม
เราจะสามารถที่จะ scope จำกัดกลุ่มเป้าหมายให้ตรงไปได้ เทคโนโลยีโฆษณาปัจจุบันเราสามารถติดตามคนที่สนใจสินค้าและบริการเราได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น มีใครเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าของเรานะครับ ไปเมื่อเช้า หลังจากนั้นเขายังไม่ได้เป็นคนซื้อ เขาออกจากเว็บไซต์เราไป เราสามารถทำโฆษณาติดตามเข้าไปในโซเชียลมีเดียได้ เวลาเขาเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ข่าวอะไรทั่วไปแบนเนอร์โฆษณาของเราเนี่ย ในสินค้าที่เขาเพิ่งดูไปเมื่อเช้าเนี่ยตามเข้าไปได้ด้วย ตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถ
อืม
เพิ่มยอดขายได้ เพราะว่าคนที่สนใจสินค้าเราเมื่อเช้าเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อมากกว่าคนที่ ผ่านเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจครับ อ๋อผมว่าเทรนด์ในต่อไปคือการแสดงข้อมูลบนออนไลน์ เมื่อก่อนจะถูกจำกัดในรูปแบบที่เป็นภาพนิ่งเป็นหนังสือนะครับผมว่าวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นแนวโน้มตัวต่อไป
อืมอืม
นี่
อืม
วิดีโอเนี่ยก็จะมีแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งออกอากาศภาคพื้นดิน อีกอันนึงรายการเดียวกันสามารถมาออกอากาศบนอินเทอร์เน็ตได้ ก็เป็นรูปแบบ IPTV นะครับแล้วก็รูปแบบเว็บไซต์ที่เป็นเหมือนกับ
อืม
วิดีโอ provider เว็บไซต์อย่างชื่อดังอย่าง YouTube อย่างเงี้ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการแสดงวิดีโอ ผู้ประกอบการปัจจุบันเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์เป็นวิดีโอ แล้วลงโฆษณาผ่านระบบแพลตฟอร์ม ที่ผมกล่าวตอนต้นเนี่ย
อืม
แล้วไปออกเป็นโฆษณาให้กับคนที่ดูพวกวิดีโอบน
อืม
เว็บอย่าง YouTube ได้ หรือเว็บอื่น ๆ ได้ ดังนั้นผมว่าเทรนด์ในอนาคตมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบเป็นเขาเรียก content marketing อะฮะ คอนเทนต์ไม่ได้เป็นแค่ บทความไม่ได้เป็นแค่ภาพนิ่ง จะเป็นทั้งวิดีโอเป็นทั้งเสียงนะครับ แล้วเราก็เลือก Channel ให้ถูกต้อง ก็สื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมาย ครับ